ก็ สำหรับทีมเราเนี่ยเซตที่ 1 กับเซตที่2เนี่ยเราเล่นปรับได้ดีกว่าเมื่อวานนะครับปรับได้ดีกว่าเมื่อวานแล้วก็ในเรื่องของการให้บอลของตัวเซตให้ดีขึ้นแล้วก็เข้าใจกับตัวตีมากขึ้นก็ทำให้รูปเกมมันลื่นไหลนะครับ ก็มีเซตที่3เนี่ยต้นเซตเนี่ย ยังไม่ดีนะครับออกสตาร์ทไม่ดีนะครับเพราะว่าเรารับเสิร์ฟไม่ดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประกอบก็ทีมเขาเหนียวด้วยนะครับเราลุกได้ดีแต่เขาก็เหนียวนะแล้วเขาโต้กลับมานะเราก็เสีย point นะครับในเรื่องของ ต้นเซตที่3นะครับแต่เราก็กลับมาได้ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ วันนี้เราใช้เวลาไม่มากไม่เหมือนเมื่อวานนะครับแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้พักเต็มที่นะครับพักเต็มที่เพื่อจะสู้ในวันพรุ่งนี้นะครับ 15:30 ซึ่งเจอกับทีมคาซัก นะครับจะเป็นชิงที่1นะชิงที่1ในสาย นะครับของสาย B นะครับ ว่าใครจะเป็นที่1หรือที่2นะครับแต่ทีมเราอยากได้เป็นที่1นะครับเพราะนั้นก็อาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าทีมเขามีผู้เล่นที่สูงนะครับมีผู้เล่นที่สูงแล้วก็ จะทำให้เราเล่นลำบากนะเล่นลำบากเพราะนั้นถ้าเรารับลูกแรกไม่ได้โอกาสที่จะแพ้มันมีนะครับแต่ถ้าเรารับลูกแรกได้โอกาสสูงที่เราชนะเขาได้ก็ฝาก นะครับแฟนสุพรีมชลบุรีเทคนะครับ ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้ทีมเรามากๆนะครับ โดยช่องถ่ายทอด PPTV นะครับแล้วก็สื่อต่างๆนะครับช่วยส่งมาเยอะๆนะครับเราจะเล่นให้เต็มที่เล่นให้ ดูและมีความสุขครับขอบคุณครับ